โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้ เรามาเจอปัญหาบ่อนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยก็คือเห็นไหมครับน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวเลยเขียวแบบเขียวแบบไข่เน่าครับ ปัญหามันก็คือน้ำในบ่อนี้คือ มีอาการ drop ลงนะครับหรืออาจจะเป็น เพราะ ของเสียสะสมในบ่อนะครับจึงทำให้เกิดน้ำเนี่ยมีการเน่าเสียนะครับซึ่งเราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโดยเราจะโยกกุ้งจากบ่อเนี้ย เอามาใส่ไว้ในถังพักก่อนนี่ถังเราก็เตรียมมาแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะตักกุ้ง ในบ่อนี้ทั้งหมดเลยลงไปในถังแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำขัดบ่อใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถามว่าถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหม ก็ได้ครับแต่ปัญหาที่จะตามมาก็คือกุ้งของเราเนี่ยจะมีโอกาสอัตราการรอดที่น้อยลงนะครับหรือบางทีกุ้งเนี่ยอาจจะไม่เจริญเติบโตเลยนะครับปัญหาที่สำคัญก็คือกุ้งเนี่ยจะตาย ทั้งบ่อเลยครับเราจึงจำเป็นต้องแก้ปัญหานี้ โดยด่วนนะครับก่อนที่ลูกกุ้งของเราเนี่ยจะตายตอนนี้ลูกกุ้งของเราก็ ยังไม่ตายนะครับ ต้องแก้ปัญหาก่อนที่จะเกิดนะครับ เดี๋ยวเรา ลงบ่อนี้กันเลยตักกุ้งแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับจะไปรอชมกันเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับแค่เปลี่ยน ถ่ายน้ำในบ่อใหม่นะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไร เรามารอชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นี่นะครับ อันนี้จะเป็น พี เอช นะครับ พี เอช นี่คือ ในกระสอบนี่เลย อุ๊ยหนักหนักครับ นี่ครับ อันนี้เราใส่บอละหนึ่งช้อน ไปแล้ว ต่อไปเราจะใส่ เป็น โซเดียมนะครับ นี่ พี เอช นี้เราใส่เพื่อปรับ ปรับ พี เอช ในน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซเดียมนะครับ ใส่เพื่อที่จะ ช่วยให้กุ้งเจริญเติบโตนะครับ ก็คือ ช่วยในการ ลอกคราบของกุ้งนั่นเองนะครับ แต่บ่อละหนึ่งช้อนเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเลย
มองตาก็รู้ตื่นมาขนาดนี้ตีสองนะครับ รดน้ำอยู่นะครับ รดน้ำเพื่อ ตักลูกกุ้งนะครับตอนนี้พี่โฟของเราก็ได้ลงไปตักแล้วนะครับ แต่เราก็ต้องลงไปตักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ลูกกุ้ง แล้วก็ ใส่ไปนะครับ ซึ่ง เรามาดูกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลูกกุ้ง ที่พร้อมจำหน่ายในวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาคัดไซส์อีกทีนะครับ มาดูนี่นะครับ อันนี้ก็คือจุดขายของทางฟาร์มเรานะครับ นี่จะเป็น กุ้งเทสน้ำจืดนะครับ เทสไว้สามสิบนาทีนะครับน้ำน้ำจืดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทำไมต้องเทสนะครับเพราะว่า ลูกค้าของเราเนี่ย จะได้รู้ว่ากุ้งของเราเนี่ย มีความอึดถึกทนนะครับแข็งแรงนะครับ ทนต่อการปรับสภาพน้ำได้ดีนะครับ นี่นะครับ เป็นการคัดไซส์นะครับ ให้ได้ ตัวที่มีขนาดใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับหรือว่า ตัวเท่าๆกันนะครับก็ใช้ตะแกรงนะครับ ดูตัวนี้ ซึ่งไอ้พวกตัวเล็กมันก็จะอยู่ในนี้ ตัวใหญ่ก็จะเข้าไปไม่ได้เราก็ตัดตัวเล็กออกนะครับ เหลือไว้แค่ตัวใหญ่ๆตัวที่มันเท่าๆกันนะครับ นี่
เราจะได้ไซส์ตัวที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ
หลังจากที่มีการคัดไซส์ลูกกุ้งแล้วนะครับ เราก็จะมีการสุ่มนับจำนวนลูกกุ้งนะครับ โดยเราจะเอาลูกกุ้งเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในถังขนส่ง และหลังจากนั้นเราก็จะสุ่มนับลูกกุ้งในถังขนส่งเนี่ยว่ามีปริมาณตามที่ต้องการหรือไม่นะครับ เมื่อลูกกุ้งเนี่ยได้ครบตามปริมาณที่ต้องการแล้วนะครับ เราจึงจะมีการส่งไปทางฟาร์มหรือทางลูกค้าที่มีการสั่งมานะครับ